สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีนะครับ how to น้อง aloy นะครับ อันนี้แหละ น้อง aloy นี้จะต้องมี PSN นะครับ ที่เป็น PS4 หรือ PS5 ที่เราจะต้องเชื่อมต่อกับอีเมลที่เราเข้าระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีแต่ว่าเราจะมาแนะนำตัวละครน้องก่อน ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ศึกษามาเลย มีความอยากได้เฉยๆ ถ้าใครมี PS4 PS5 แล้วก็มี ID ที่เชื่อมต่ออีเมลเนี่ย เข้า Genshin อยู่แล้ว ก็ใช้อีเมลเนี้ยไปเชื่อมต่อใน PSN ของ PS4 และ PS5 นะครับ ก็จะได้ตัวน้องมา ตัวที่ได้เนี่ย เราจะได้ อันนี้ผมเล่นใน
ほら、突っ立ってないで体を動かすぞ。
PC นะครับ เมื่อเรา log on นะครับ เชื่อมต่อ PlayStation นะครับ เราก็จะได้ตัวละครน้องเนี่ยเป็น 5 ดาว แล้วก็ธนูของน้องนะครับ ธนูพลังโจมตี 9% แล้วก็พลังโจมตีพื้นฐาน 42 นะครับ ในเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีผลใน PlayStation เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวด้านบนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเวลาเล่นใน PC หรือ Mobile เนี่ย มันจะบวกเฉพาะค่าโจมตีด้านบนเท่านั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะได้มาจะเป็นดาบ พลังโจมตี 7.7% นะครับ แล้วก็ตัวผลเสริมเนี่ย ด้านล่างนะครับ ที่ใช้โจมตีศัตรูแล้วก็ความเสียหายอะไรเงี้ย อันนี้เฉพาะการเล่นใน PlayStation เท่านั้น ถ้าต้องการให้มีผลก็ต้องนำไปเล่นใน PlayStation นะครับ สร้างความเสียหายพื้นที่วงแคบ 200% อันนี้ work เลยนะเนี่ยสำหรับผมนะ แต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ แล้วก็จะได้ปีกนะครับ อันนี้ที่เราจะได้ครับสัก 1 2 3 4 4 อย่างนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อ PSN นะครับ
私たちの助けを必要としている人がいる。
ธนูน้องก็จะเป็นอย่างนี้
立ち止まるな。ふっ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 。
อันนี้เวล1แต่ว่าผมจะมาบอกก่อนว่า skill น้องเป็นแบบนี้นะครับ
見たことはあるかな？
จะเป็นน้ำแข็ง เมื่อเดินผ่านนะครับ แล้วก็
拘束する。
อันนี้สร้าง skill
踊りなさい。
แต่เราไม่มีน้ำนะครับ แล้วก็ชาร์จ
ふっ。爆発するよ。
ถ้าศัตรูเดินผ่านก็จะแข่งนะครับ แต่ถ้าต้องใช้ ตัวละครน้ำมาบวกด้วยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ skill น้องจะประมาณนี้นะครับ ก็ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่า skill อันนี้จะเป็นค่าสถานะเริ่มต้นนะครับของน้อง กลุ่มดาวเนี่ยครับผมไม่รู้ว่าต้องทำภารกิจอะไรหรือเปล่า ดวงดาวปลดล็อกเนี่ยปลดล็อกดาวเนี่ย รับได้หลักจากหลายวิธีแสดงว่าต้องมีอีเวนต์หรือมี quest อะไรให้เราทำ น่าจะปลดได้ถึง6ดาวเลยแล้วกันนะครับ ส่วนพรสวรรค์เราก็จะมาอัพ อันนี้ผมไม่รู้ว่าต้องอัพอะไรยังไม่ได้ใช้ ลองเลยแล้วกันนะ ถ้าอัพถึง20ส่วนเลื่อนขั้น drop จากสเปเตอร์ อันนี้ไปเก็บตามหิน ในเมืองใหม่อยู่แล้วนะครับ คืออะไรอะ map ใหม่เหรอ อันนี้ผมไม่รู้อะ ขอเปิดได้ไหม จะอยู่ใน map ใหม่นะครับ ที่เรายังไม่ได้ไป ด้านซ้ายและด้านขวา ด้านล่างเลย อันนี้ map ใหม่ผมยังไม่ได้เปิดนะครับอ๋อต้องไปหา drop จากตัวพวกนี้ครับ อันนี้เปิดในเว็บนะครับ แบบทางซ้ายก็จะมี ดูใน map Genshin ก็ได้นะครับใน Google หน้าตาของ monster นะครับที่เราจะต้องไปเก็บชิ้นส่วนอัพตัวละครนะครับ Specter นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ ส่วนพรสวรรค์เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรในการอัพนะครับ อันนี้คร่าวๆ ก็เดี๋ยวผมจะไปบอกวิธีนะครับวิธีการผูก PSN นะครับว่าต้องดำเนินการอย่างไร
鎖国へ。
วันนี้เรามาสั้นๆ ไม่รู้จะสั้นหรือเปล่านะครับ
爆発するよ。
ก็เริ่มต้นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าต้องเปิดในแอป PSN ได้หรือเปล่า เราเชื่อมต่อ เปิดเครื่อง PS4 PS5 ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ PlayStation Store นะครับ อันนี้ผมใช้เครื่องแพลตฟอร์มเป็น PS4 นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะเป็น Genshin นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปในตัวเกมนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ เราก็กด Start เข้าไปเลย แล้วก็จะมี การล็อกอินนะครับ ผูกบัญชีอีเมล ที่เรามีอยู่แล้ว แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไป เราต้อง กดผูกบัญชีอีเมลนะครับ ก่อนจะ ผูกบัญชีอีเมลเนี่ย เราต้องไปผูกอีเมล ไว้กับ ID หลักก่อนนะครับ เมื่อเรากดผูกนะครับ ระบบของ PS4 เนี่ย มันก็จะลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ เราก็ใส่ตัว อีเมลที่เราผูกไว้นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน ที่เวลาเราเข้าเกมนะครับ เมื่อรับรหัสในอีเมลยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ หน้าตาอย่างนี้นะครับ ผูกบัญชีแล้ว เราก็กด เข้าระบบเลยนะครับ ตอนเข้าระบบก็ต้องโหลด patch ก่อนนะครับ เพราะว่า PS4 ผมไม่เคยเปิด โหลด patch เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปเลย ก็จะเป็นตัวละครที่เราเคยเล่นในมือถือหรือ PC จากนั้นนะครับ เราก็เข้าไปดู หน้าต่างจดหมายนะครับ จริงๆแล้วเข้ามาตรงเนี้ย ผูกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราออกจาก PS4 เลยก็ได้ ผมคิดว่านะครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่างเนี่ย มันก็จะมีรางวัลที่ผมบอกไป ข้างต้นเลย แล้วกดรับ เท่านี้นะครับ ก็ออกจาก PS4 ได้เลยครับ อันนี้คือวิธีการผูก เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็อาจจะ ติดๆขัดๆนะเพราะว่าผมไม่มีสคริปต์เลย เดี๋ยวเราจะไปเปิดแมปใหม่กันนะครับ แมปใหม่ในเกมนะครับ จะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะฮะ ที่ผมยังไม่ได้ไป ที่มี monster นะครับ ที่เราจะต้องไปเก็บชิ้นส่วนอัพ ตัวละคร น้อง aloy นะครับ แล้วก็ด้านซ้าย เหมือนกันนะครับ มาทำคลิป วิธีการรับน้องก่อนนะครับ อ้าว ลืมบอกไปนะครับว่าปีกที่ได้มาใช้เฉพาะตอน log on ใน PlayStation เท่านั้นนะครับ ถึงได้ skin มาก็จริง แต่ใช้ใน PC กับ Mobile ไม่ได้นะครับ สำหรับน้องต้องเป็น ปีกนี้เท่านั้น เข้ากับชุด อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เราลากันไปก่อน แล้วเจอกันใน part ถัดไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคนนะครับที่ยังไม่ได้ทำ แล้วเจอกันครับ See you.